ดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sabza rider Channel นะครับ หลังจากได้ห่างหายไปพักใหญ่ๆ ก่อนอื่นเลยต้องขออภัยที่มาตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆช้าด้วยนะครับ ที่ได้ถามเข้ามากันต่างๆ นานา เดี๋ยวผมจะพยายามตอบกับทุกคอมเมนต์ที่ได้ถามเข้ามานะครับ โอเค เข้าเรื่องของเราวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการเปลี่ยนยางและแม็กนะครับ ว่าจะใส่แม็กขนาดอะไรดีขอบ สิบห้า หรือว่าขอบ สิบเจ็ด นะครับ และยางเบอร์อะไรนะครับ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์หลังจากที่ได้เปลี่ยนแล้วก็ได้ใช้งานไปแล้วประมาณ สองพัน กิโลนะครับ ว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้นะครับเพราะว่าการที่เราจะตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแม็กหรือยางทีเนี่ยไม่ใช่ถูกๆเลยนะครับ หลายพันหลายหมื่นเลยทีเดียว ยิ่งยุคของโควิดนะครับ ตังมันก็รู้สึกว่าหายากมากขึ้นนะครับ เพียงแค่เราตัดสินใจผิดนะครับ บอกเลยว่าไม่จบแน่นอนนะครับ ไม่จบแน่นอน ก็ต้องหาตังมาเปลี่ยนใหม่อีกรอบนะครับ เสียตังเพิ่มอีกรอบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นรถ Mazda สอง นะครับ หนึ่งจุดสาม เบนซินนะครับ ตัวที่มากับตัวรถนะครับจะเป็นขอบ สิบห้า หนึ่งแปดห้า ห้าสิบห้า นะครับไซส์ของยางนะครับ ก็อย่างที่ได้บอกไว้นะครับจะมีขอบ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แต่ว่าขอบ สิบหก คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยนิยมใช้กันเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากมันหายากแล้วก็ราคามันค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็จะเหลือตัวเลือกขอบ สิบห้า กับขอบ สิบเจ็ด นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นขอบ สิบห้า นะครับ เป็นขอบขนาดเดิมที่ติดมากับตัวรถ แต่ว่ามีการ up size ยางนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งขนาดขอบ สิบห้า ก็จริง แต่ว่าความกว้างนะครับ กว้างมากกว่าขอบเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งเก้าห้า หกสิบ นะครับ ของเดิมที่ติดมากับตัวรถจะเป็น หนึ่งแปดห้า ห้าห้า นะครับ อย่างที่รู้กันว่า หนึ่งเก้าห้า คือความกว้างของหน้ายางนะครับ ข้อดีของหน้ายางที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ช่วยในการยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ การขับก็รู้สึกนิ่มขึ้นกว่ายางเดิมแน่นอนนะครับ เพราะมีแก้มยางที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าดูภายนอกยางก็จะเต็มซุ้มล้อมากขึ้นด้วยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องโหลดนะครับผม หรืออีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับ คือแก้มยางที่สูงขึ้นนะครับ ก็คือ หกสิบ จาก ห้าสิบห้า เป็น หกสิบ มันทำให้รถเราสูงขึ้นด้วยนะครับ ช่วยแก้ปัญหาเวลาที่เราเอารถไปจอดตามปั๊มนะครับ หรือว่าที่จอดรถต่างๆ มันทำให้สเกิร์ตหน้ารถของเราไม่โดนตรงฟุตบาทพอดีนะครับ ถ้าเกิดเป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะครับ สเกิร์ตหน้านะครับ มันจะขูดกับตรงฟุตบาทพอดีนะครับ ผมเห็นเพื่อนในกลุ่ม Mazda หลายคนแล้วนะครับ คือจะหลอนกับประเด็นนี้มากเลยนะครับ ก็คือจอดรถห่างจากไอตัวก้อนอิฐก้อนนี้เป็นเมตรเลยนะครับ เพราะว่ากลัวสเกิร์ตจะเป็นรอยอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิด up size ยางมาเป็น หนึ่งเก้าห้า หกสิบ นะครับ ปัญหานี้หมดไปนะครับ นี่ก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ข้อดีก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจากประสบการณ์ที่ผมใช้มาประมาณ สองพัน โลเนาะ ถ้าเกิดมีอะไรใหม่เดี๋ยวผมมาอัปเดตใหม่นะครับ แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับผมข้อเสียก็คือหน้ายางที่ใหญ่ขึ้นนะครับ หรือกว้างขึ้นนะครับ หน้าสัมผัสของยางกับถนนก็มีมากขึ้นนะครับทำให้รถของเรานะครับทำงานหนักมากขึ้น หรือว่ากินน้ำมันมากขึ้นนะครับผมและที่สำคัญเลยเราจะรู้สึกว่ารอบมันจะตกไปนิดนึงนะครับผมหรือว่าจะรู้สึกว่ามันอืดนิดนึง แต่ก็ไม่ได้อืดมากเท่าไหร่นะครับ ก็นิดหน่อยแต่ว่าก็รู้สึกได้นะครับ รู้สึกได้ ถ้าเกิดคนไม่สังเกตจริงๆ ก็อาจจะไม่รู้สึกเลยก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะผมจากความรู้สึกของผมที่ได้ใช้มา โอเคไหนๆเราก็พูดถึงขอบ สิบห้า แล้วนะครับ เราจะมาพูดถึงขอบ สิบเจ็ด กันนิดนึงนะครับผมเกือบจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจอยู่ หรือว่ากำลังชั่งใจอยู่นะครับ ผมว่าจะไป สิบห้า หรือว่า สิบเจ็ด ดีนะครับสำหรับขอบ สิบเจ็ด นะครับผมก็จะได้ความใหญ่ของแม็กนะครับผมการเกาะถนนก็ดีเหมือนกันนะครับผมเข้าโค้งแบบคมๆนะครับผมรูปลักษณ์ก็ดูสวยเต็มซุ้มดูสปอร์ตนะครับสำหรับขอบ สิบเจ็ด นะครับผมว่าการที่เราเปลี่ยนแม็กแล้วก็เปลี่ยนยางมันยังไม่จบนะครับผมสำหรับขอบ สิบเจ็ด ต้องเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางบวกกับเซ็ตช่วงล่างนะครับหรือว่าจะโหลดเตี้ยอะไรประมาณนี้นะครับมันจะออกมาดูสวยมากนะครับถ้าเกิดเปลี่ยนแค่แม็กแล้วก็เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางเฉยๆนะครับมันจะดูโล่งๆแปลกๆนะครับผมก็ตรงซุ้มมันจะเหลือพื้นที่ของซุ้มกับล้อเยอะเกินไปนะครับผมส่วนตัวผมผมมองว่าดูแปลกๆนะหรือว่าเพื่อนๆที่ใช้ขอบ สิบเจ็ด อยู่แล้วมีวิธีแนะนำยังไงก็คอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับผมถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมทั้งขอบ สิบห้า แล้วก็ขอบ สิบเจ็ด นะครับผมส่วนตัวผมก็พอใจครับผมกับขอบ สิบห้า ที่ได้เปลี่ยนมาใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็เดินทางข้ามจังหวัดบ่อยนะครับผมก็นิ่มขึ้นนะครับผมการใช้งานถือว่าดีเลยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกถ้าเพื่อนๆอยากจะให้มันดูสปอร์ตดูเท่ถ่ายรูปสวยๆกว่านี้ก็ต้องแน่นอนว่าต้องเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับแต่มันก็ต้องแลกมากับความแข็งกระด้างนิดนึงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้ขอบ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะครับผมจริงๆแล้วคำตอบที่ดีที่สุดนะครับผมก็ต้องย้อนกลับไปถามตัวเองนะครับว่าคุณต้องการใช้รถคุณในรูปแบบไหนนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
ติดตามผมได้ง่ายๆเพียงแค่กดที่ปุ่มติดตามสีแดง และกดสั่นกระดิ่งแล้วเลือกไปที่ทั้งหมด เพื่อที่จะมีการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ